นี่คือเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะทุกคนที่โดนหลอกเข้าไปอยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งนางก็ไม่ได้เต็มใจอะไรเลยนะ พอเข้าไปแล้วปุ๊บจะออกก็ออกมาไม่ได้ แล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีการบอกค่ะว่า ถ้าเกิดใครทำยอดได้เลิศสุดหลอกคนได้มากที่สุดคนนั้นจะถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระ มีการแบบว่าแปะสติกเกอร์ดาวไว้เป็นรางวัล ถ้าใครสะสมดาวครบเต็มจำนวนตามที่พวกมันบอกเนี่ย มันก็จะปล่อยคนที่มีดาวเต็มกลับบ้านทันที แต่มันจะจริงเหรอวะ ตอนนั้นทำให้ผู้หญิงคนนี้แล้วก็เด็กๆที่อยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยพยายามที่จะแบบว่าเออทำยอดถึงขั้นที่จะต้องโทรไปหลอกญาติพี่น้องพ่อแม่ตัวเองก็คือต้องยอมอ่ะเพื่อที่จะแบบได้ออกไปจากจุดนี้ โดยที่พวกนางไม่รู้เลยค่ะว่าจริง ๆ แล้วการที่แบบว่าเก็บดาวครบได้ก่อนเพื่อน จริง ๆ แล้วพวกมันไม่ได้พาไปปล่อยหรือว่าให้เป็นอิสระอะไรหรอก แต่มันจะพาคนที่ทำยอดถึงหรือว่าดาวเต็มช่องเนี่ยไปไว้ในกรงหมาทำการปู้ยี่ปู้ยำสารพัดจนกว่าคนคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นจะตุยเย่คากรงหมาไปเลย แล้วจะบอกว่าแก๊งนี้ผู้เสียหายมีเยอะมาก คนไหนไม่ตุยก็เป็นเจ้าชายนิทรา ส่วนคนที่รอดก็มีเสนียดมีแผลใจติดมาจนโต แล้วที่มันตลกร้ายสุดๆเลยคือไอหัวโจกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ วันหนึ่งมันโดนแก๊งตำรวจเนี่ยบุกถล่มมาจับจริงๆ ทีนี้ที่มันตลกร้ายคืออะไรรู้ป่ะไอหัวโจกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันดันได้รับโทษประหารแต่แบบว่าแค่ฉีดยา สอง วิก็ตุยเย่ไปเลย มันเทียบไม่ได้เลยนะเว้ยกับความเจ็บปวดของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกหลอกเข้าไปในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทีนี้ค่ะทุกคนหลังจากที่น้องตุยเย่ไปแล้ว คุณแม่ถึงแม้ว่าจะไปนั่งอยู่ในวันที่เขาประหารไอหัวโจกคนนั้นนะแม่ก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอ่ะลูกสาวตัวเองต้องเจออะไรมาเยอะแยะมากมายแต่ไปหมดแต่ไอหัวโจกมันดันโดนฉีดยาแล้วตุยเย่ไปพบพระเจ้าเลยมันได้ยังไงวะตอนนั้นค่ะ คุณแม่เลยเข้าไปที่สำนักเจ้าแม่เจ้าแม่หนึ่งซึ่งเป็นคนไทยเจ้าแม่นี่คือเป็นเด็กเลยนะ เจ้าแม่สามารถปลุกทุกอย่างที่ตุยเย่ไปแล้วเนี่ยให้กลับมามีชีวิตใหม่ได้อีก ไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่หรือว่ามนุษย์เจ้าแม่คือสามารถทำให้สิ่งเหล่านั้นมีชีวิตกลับขึ้นมาอีกครั้งได้ แต่มันก็มีเงื่อนไขของมันอยู่ที่แบบจะสามารถปลุกวิญญาณอะไรแบบนี้ขึ้นมาได้ ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วค่ะว่าคุณแม่เนี่ยจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับลูกสาวตัวเองที่ถูกจับไปในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้หรือเปล่า ถ้าทุกคนอยากเห็นการล้างแค้นแบบโคตรจะพีคแบบโคตรจะเหนือชั้นปลุกชีพคืนวิญญาณเรื่องนี้เนี่ยคนไทยแสดงช่ำพี่เวียร์ของเราก็ไปเล่นด้วย มีพากย์ไทยด้วยนะจ๊ะใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ